เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเอามันอาบน้ำให้เอาอาบน้ำเออเออเออ
มันจะไอ้นี้ป่ะ เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนสิอย่าพึ่งสิใจเย็นสิเดี๋ยวมันกัดเอา
อุ้ ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะกินน้ำอุ้ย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 ผีจิบผีจิบ
กินน้ำอะ
มันกัดแล้วเนี่ย อ่ะ อันนี้อ่ะอ่ะให้มันคุ้นก่อนดิ ให้มันคุ้นก่อนดิ เดี๋ยวจะเอาหัวเนี่ย มันมันเอาเอาเอาปากกัดแล้วเนี่ย
ให้ระวังอย่าเหยียบถังแพ้ไม่เอาเดี๋ยวถังแตก
มันเอาปากกัดแล้วเนี่ย
แม่ลองเอาลองลองดู
เดี๋ยวก่อนสิมึงเทนี่มาหน่อย
โอ้โห
จะเอาต้องเอาทีละหน่อยไปนั่นมันทีเดียวมันก็ไอ้นี่
อุ้ย
เนี่ยเนี่ยจะอยากจะล้างหน้ามันเนี่ย
อากาศมือ มามามาอย่าถูลงเขาบอกว่าให้ถูขึ้น
ตรงเนี้ย แต่นี่ไงถูแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาขึ้นอ่ะเอาหัวถูเอาหัว
ถูแบบล้างขนลงไม่ใช่หรอ
อย่างนี้ไง
ขึ้น
อุ้ยตัง
อย่างเงี้ยเหรอเงี้ยเหรอ
เออ อย่าเอาลงอ่ะอย่าเอาปัดลง
เนี่ยเหรอ เนี่ยเราว่าตรงนี้มัน
ไม้ระวังโดนตามันนะ
เนี่ย
เหม็นเนี่ย
โดนตามันอะไรเนี่ย
มีขน
เนี่ยตรงเนี้ยมันเหม็นเออ
ม้ามันโดนน้ำหมดแล้วตรงนี้
เอาเอาใส่มาอีกอ่ะ เราว่ามันเหม็น เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนสิจะหลองทำไมเราก็เนี่ยจะล้างหน้าล้างตาให้มึงเหม็น
ตัง หยุด โอ้ยตัง
ตัง
มึงเหม็นเฮ้ยพี่แพ้อย่าปีนเดี๋ยวหล่นลงมา
ตังไม่ร้อง ไม่ได้ปีน
แพ้อย่าปีน
แทมขึ้นมานั่งเนี่ย ลงมาเลย
เนี่ยเหรอเอาเกาเกาแบบเนี้ยเหรอพี่เหรอ
แบบเกาขนอะ
อุ้ยนี่ไงอื้อหืออะไรวะ มันก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปนี่ไงเราเกาแล้วเออ
เกาลงมาเกาลงมา แม่ไม่ต้องเกาเลี้ยง ทำให้ไหม
โอ้โดนน้ำมาแล้วน่ะโอ้เชี่ยสงสารน่าดูเลยอ่ะ
ไม่แสบหรอกมันเป็นหมาถ้า
ไม่แสบนี่ไง
ปิดได้ปะ
แชมพูนี่แชมพู
แล้ว
พอแล้วไหม
หมา
อย่าพึ่ง
ไม่เป็นไรหรอก
ขา
สิเดี๋ยวก่อนสิกำลังไอ้นี่อยู่เดี๋ยวเอาเอานานหน่อยมันจะได้หอมหอมแพรไปเตรียมผ้าเช็ดตัวไว้เลยผ้าเช็ดตัวมันอยู่ตรงไหนแพรเห็นไหมเนี่ยไม่กาดมันยังไม่กาดเดี๋ยวก่อนสิใจเย็นดิน้ำอุ่นน้ำอุ่นเนี่ยในน้ำอุ่น
มันกัดไหมอะ กลัว กลัว
แต่มันร้องกลัว เนี่ย มันร้องกลัว
ต่อไปก็ถูขา
อย่าพึ่งสิเดี๋ยวก่อนสิจะดิ้นไปไหนเรา
โอ้ยแม่ฮารุณกรรมสัตว์สัตว์เออ
เดี๋ยวก่อนสิยังล้างหน้าล้างตา
ต้องล้างล้างสบู่ล้าง
ล้างล้างสบู่ให้ออกก่อนสิเดี๋ยวก่อนสิก็เหม็นเนี่ยเออค่อยค่อยได้กลิ่นหอมมาพิษ
กินน้ำเปล่าวะ
เออเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวล้างไม่หมดแล้วมึงไอ้นี่กูไม่รู้นะพอแล้วมั้งนะพีทยาสระผมอะ
ขา
พอยาสระผมไม่ต้องแล้วพี่ปิด
ขาขา
ปิดปิดแล้วยาสระผมน่าจะพอแล้วอ๋อ
ปิดยาสระผมปิด
แล้ว
จะใส่
เอาไว้ที่
ขา
ขาอ่ะ
พื้นเลยยาสระผม
อ่ะพี่จะเอาใส่เดี๋ยวก่อนสิอย่าพึ่งสิตังตัง
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวมันก็นั่น
เอามาเอามาหน่อยเอาใส่ขาเอาใส่ขาใส่ขา
อืมถ่ายขาด้วย ให้ขามันไอตรงกาวดักหนู <laughs> ร้านตรงแกวดักหมูด้วยขาหลัง
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนนี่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 ล้างอ่ะอ่ะล้าง
พอยัง พอยัง
เดี๋ยวก่อนพอละพอละยาสระผมมาพอละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันมันนิ่งจังวะ
เออเออมันเริ่มชินแล้วมั้งอ่ะอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำเปล่าอยู่ในน้ำ
หางหาง เออให้มันให้มัน เออ อยู่ในน้ำไหมแล้วไม่ก็โอ๊ยโอ๊ย
หัวโขกเลยมึงหัวโขกเลยมึงอ่ะ
หัวโขกก๊อก
อ่ะให้มันอยู่ในน้ำเออ
ไม่เปิดน้ำเลยแล้วก็ปิดท่อให้มันอยู่ในนั้น
ให้มันชิน อ๋อปิดท่อเหรออ่ะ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 นี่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 เดี๋ยวก่อนนี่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 อ่ะอ่ะอ่ะเล่นน้ำป่ะอ่ะเล่นน้ำป่ะอ่ะเอาป่ะหอมยังวะ
หู
เออ
สำลีมันหลุดมาน่ะ
เออ ค่อยค่อย
เอ้ยสำลีหลุดอันนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสร็จแล้ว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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาสำลีทิ้งถังขยะไป
อ่ะพอแล้วน่าจะหอมแล้ว อ่ะ พอยัง เอาเอาผ้าเช็ดตัวมาห่อมัน
เอาสำลีออกก่อน
หาพายุตัวมา
ออก
สำลีอะ
หา
เดี๋ยวค่อยเอาออกก็ได้อีกข้าง
หอมยังวะ
เออ
พายุตัวหอมไหม
ค่อยค่อยได้กลิ่นหอมหน่อยอ่ะลองดมหน่อยหอมยังจะได้นี่ ได้กลิ่นยัง
หมางู
อืมกิน
ได้ยัง
กัดต่อ
เหมือนเค้กเลย
เอาเอา
เฮ้ยหมาอยู่นี่ปะ
อ๋อ
เอาหมาอยู่นี่
เฮ้ย
เอาไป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 
หัวดูปะ
ไปไปไป
ถ่ายวิดีโอหมา
ไปไปไปบอกบอกพี่สุกเอาอีกแล้วหมาอาบน้ำอะโหลเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันเห็นค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิ
เอาถือ ถือ
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวให้ไป
เอาสำลีออก
เออเออค่อยหอมหน่อยเนาะ
สำลีออกก่อนล้างเอา
อ่ะอ่ะสำลีอ่ะเอาเอาจับสิ
ข้างไหนอะนิ่งๆล้างล้างมือ
ข้างไหนอะข้างไหน
เดี๋ยวก่อนสิเช็ดตัวก่อนตัวยังไม่แห้งเลย
ล้าง
ออกหมดแล้วมั้ง
แล้วอะไร
มันออกไปหมดแล้ว
เห็นมันออกมาแค่เดียวเองนะ
แสดงว่ามันปลิวหล่นไปแล้วล่ะสำลี
อะไร
มันหาสำลีไม่เจออีกอันนึง
เข้ารูหูไปหรือเปล่า
ไม่เข้าหรอกอันใหญ่เบ้อเลอเบ้อล่าเข้ารูหูโอ้โห เดี๋ยวมันจะปล่อยมันลงไปสะบัดแล้วนะ
เออว้ายหมาหมามาลงไปสะบัดหนูกูจะไปแล้วนะ
เอาป๊าไปดักนะ มันจะไปสะบัดแล้วนะ
ป๊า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 ไปดักป๊าไปดักป๊าไปดัก
มันจะไปสะบัดแล้วนะ เออ มันไม่กลับเลยเว้ย มันไม่กล้ากลับเลยเว้ย มันคงชินแล้ว
เอ้ยมาแม่ใจเย็น
อ่ะสับสะบัด
เปียกเลยเอาวิ่งแล้ววิ่งแล้วเชียแล้ว